สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผม Hunter Tuner คนเดิมนะครับ กลับมากับงาน ไฟรั่วของ Toyota JZX81 ก็ Toyota Mark II นะครับ เป็นปีรุ่นปี 8 8 กว่าๆ198 กว่านะครับ ก็อันนี้จอดกันไว้ตั้งแต่ วันจันทร์วันอังคารประมาณนี้เนาะแล้วก็วันนี้วันเสาร์ละ เราจะมาดูกันว่าไฟหายรั่วหรือยังนะครับ แต่รอบที่แล้วผมทำเสร็จไปแล้วไฟหายรั่วแล้วนะครับ ก็คือวิธีของเราเราก็เสียบกุญแจก่อนนะครับ แล้วถ้าผมบิดกุญแจไปแก๊กแรกแล้วมันเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ central lock ไม่ทำงานอ่ะมันก็คือไฟหมดไง อ่ะมาดูกันเอ้ยโทษทีบิดผิด อ่ะ central lock ทำงานนะครับ บิดแล้วนะ อ่ะ เปิดเข้าไปในรถ <coughs> มา ไฟโชว์แสดงว่าไฟไม่หมดนะจ๊ะเสียบปลั๊กแตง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 มาเลย โอเคบิดกุญแจ on แล้วก็สตาร์ทดีครับ รออะไร เครื่องติดนะครับฮะ มาเดี๋ยวไปดูหน้าเครื่อง เครื่องติดจริงไม่จริงโจ้นะ อ่ะเครื่องติดนะครับ สายพานหมุนตึ๊บตึ๊บตึ๊บอยู่นี่นะ ก็ คันนี้ ไฟรั่ว ที่หาไม่เจอกันเลย นะครับ ก็คือผมต้องให้เจ้าของรถรื้อมาทั้งคันแบบนี้เลยนะฮะ เพราะว่าการหาไฟรั่วเนี่ยไม่ง่ายไม่หมู แล้วเจ้าของรถที่เขาเจอคือรั่วมันรั่วที่นี่ <coughs> รั่วที่ฟิวส์ตัวนี้นะครับ ฟิวส์ตัวนี้คือฟิวส์โดมฟิวส์โดมคืออะไรฟิวส์โดมคือ อุปกรณ์ไฟเก๋ง ไฟเก๋งทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟประตู ประตูอาจจะเป็นประตูด้านหลังมั้ง แล้วก็ไฟเพดานนะครับ ไฟเพดานพวกนี้ผมให้ถอดมาหมดเลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้หาจุด ง่ายๆ แล้วที่เจอจุดจริง ๆ เลยที่เขาไฟรั่วนะ คือจุดนี้ ตรงเท้าคนขับนะฮะ กล่องฟิวส์ชุดนี้ นี่ ฟิวส์ชุดนี้ นี่ รื้อกันออกมา ก็คือสาเหตุผมคาดว่า เกิดจากกล่องฟิวส์น่าจะเสียนะครับ แล้วพอผมไปขยับเขา มันก็เหมือนว่าไอตัวที่มันแตะกันอยู่ข้างในกล่องฟิวส์อ่ะ มันก็เลยแบบหลุดออก ตอนนี้ก็ไม่มีอาการไฟรั่วอีกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ พี่เจ้าของรถนำรถกลับไปประกอบร่างกลับนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมก็แก้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่กล่องฟิวคืนให้นะฮะ โอ เควันนี้ผม Hunter Tuner ขอ จบการรายงานเกี่ยวกับ Toyota Mark II นะครับปี 8 กว่าก็คือ JZX 81 แต่สิ่งที่ผมชอบมากเลยนะไม่งงชิบหาย มีนี่ด้วยป่ะ ปัดน้ำฝนเว้ย ปัดน้ำฝนกระจกคนขับ เอ้ย คนนั่งก็มีนะ ใช่ป่ะ เออ มี นะ ก็ญี่ปุ่นคงมีไว้ปัดหิมะ ผมเดานะ แต่ประเทศไทยก็คงไม่ได้ใช้นะครับ ก็ วันนี้จบการรายงานเพียงเท่านี้กับผม Hunter Tuner มาพบกันใหม่ในรอบหน้านะครับ และสาระดีๆ กับผม Hunter Tuner คนเดิม เดี๋ยวไว้พบกันรอบหน้า สวัสดีครับ